ชาวบ้านในบ้านจัดสรรหมู่บ้านเนี่ยเนาะเขาก็เดือดร้อนกันค่ะเขาบอกว่ามีมิจฉาชีพมาอ้างตัวบอกว่าเป็นเทศกิจมาตัดสายไฟจัดการนู่นนี่นั่นไฟเขาก็ดับนะคะเดือด
อืม
ค่ะ
ร้อนเหมือนกันไปดูกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านเนี่ยเขาบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้
อุ๊ยมาแล้ว
ผู้ชายคนนี้เนี่ยรูปร่างสูงใหญ่สวมหมวกอำพรางใบหน้าเดินเข้ามากับ เขามากับเพื่อนเขาแล้วแหละผู้ที่ก่อเหตุร่วมกันเนี่ยเขาบอกเนี่ยอันนี้นะเขาเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจนะเดี๋ยวเขาจะมาจัดการตัดสายไฟนู่นนี่นั้น
ไหนเครื่องแบบอะไรก็ไม่มี
ไม่ใช่เลยอะเครื่องมงเครื่องมือก็ไม่มี
เดินดุ่มๆมา พี่รปภ.ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อเราก็คอยเนี่ยดูสอดส่องพฤติการว่าทำยังไงบ้างเนี่ยมีคนนึงแล้วก็เนี่ยมีแก๊งเขาอีกคนนึงนะคะ
เออ
ค่ะ
อีกคนนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์เลยเตรียมจะมาเก็บสายไฟแล้วเนี่ยแล้วก็เลยมีการโทรศัพท์แจ้งให้คนที่ดูแลโครงการหมู่บ้านจัดสรรมาตรวจสอบบันทึกคลิปเอาไว้หมดเลยไหนจะไปทำอะไรจะมาทำนู่นทำนี่
เอาไปเรียบร้อย กองไว้เกือบ
เนี่ยแล้วก็ไปรู้ว่าคนที่อ้างตัวเป็นเทศกิจเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ติดแผ่นป้ายทะเบียนจังหวัดฉะเชิงเทราเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ 4 โมงเย็น 27 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
อืม
กลุ่มชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าย้อนไปหน่อยไหม 3 พฤษภาคมตอนนั้นเนี่ยหมู่บ้านไฟดับ
อืม
สาเหตุเพราะว่าสายไฟที่หน้าหมู่บ้านถูกขโมยไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นเลยรูปพรรณสันฐานคนร้ายก็คือนี่แหละคนที่เพิ่งมาใหม่มาเนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้
นี่ไง ชัดเลย ค่ะ
เหมือนย่ามใจแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำนะคะก็เลยมีการถ่ายคลิปไว้เพื่อแจ้งความกับตำรวจค่ะ
พอมาถึงก็ กำลังปีนลงจากเสาไฟพอดี ส่วนอีกคนนึงก็กำลังม้วนสายไฟไปกองไว้ ฝั่งนู้นนะครับเตรียมที่จะตัด อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เกือบเอาไปได้รอบนี้แต่รอบที่แล้วเอาไปเรียบร้อยแล้ว40 เมตร
โอ้ แล้วมันเดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้านก็คือไฟดับนะคะชาวบ้านบอกว่าใครมีเบาะแสเนี่ยรูปพรรณสันฐานประมาณนี้มากัน2คนอีกคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยอุปกรณ์มาแบบนี้ช่วยให้ข้อมูลหน่อยเขาอยากจะให้มารับโทษตามกฎหมายนะคะเพราะว่านอกจากทำให้ไฟฟ้าดับเดือดร้อนแล้วนะ
อืม ค่ะ อา
ตอนก่อนจะหนีไปมีข่มขู่บอกว่าจะทำร้ายชาวบ้านด้วยนะคะ
ว้ายตายแล้ว
แล้วก็มาทำกันกลางวันแสกๆแบบนี้นะคะคือคงคิดนะว่ามาทำกลางวันแต่เราบอกเขาไปแล้วนี่ว่าเราเป็นเทศกิจเราเป็น
ไม่สำนึกเลย
ทำเลยเปิดเผย
เจ้าหน้าที่อะไรแบบนั้น
อืม
เลย
นะคะ
เชื่อเหอะเดี๋ยวก็ไปหมู่บ้านอื่นอีกเนี่ยไม่ได้มาแค่หมู่บ้านนี้หมู่บ้านเดียวหรอกนะคะอ่ะคุณผู้ชมดูไว้นะคะถ้าเห็นสองคนนี้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ